นายก นายก นายกกินข้าวกับ
นักเลงคีย์บอร์ด
นายขอกินข้าวกับ
แตงโม
นายคอกิน
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
วันหนึ่งนายกชวนนายขอและนายคอกินนายก เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคนได้กิน
มนุษย์แตงโม
สามอย่าง นายกอยากซ่อมบ้านนายขอและนายคอมาช่วย ซ่อมให้เสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้นายคอ นายกมี
แตงโม
นายขอเก่ง
นักเลงคีย์บอร์ด
นายคอเก่ง ปรึกษากันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วย ในถุงที่สวยงาม นางจอมีสวน
แซลมอน
นายงอรู้เรื่องน้ำมันคุยกัน เกิดการผลิตน้ำมัน
แซลมอน
ให้กลุ่มของนายทอถอทอเอาไปปั่น
แซลมอน
ให้นายกอขอคอเป็นป่าชุมชน สิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปไม่ได้